สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน พบกับสรุปผลฟุตบอลยูโร 2020 อังกฤษเฉือนชนะโครเอเชีย 1-0 อังกฤษของแกเรต เซาเกตประเดิมนัดแรกในศึกยูโร 2020 โดยการคว้า 3 แต้มหลังบดเอาชนะโครเอเชีย 1-0 จากประตูชัยของราฮีม สเตอร์ลิงช่วยทัพสิงโตคำรามขึ้นไปนำไปจ่าฝูงของกลุ่มดีก่อนมีคิวเจอสาธารณรัฐเช็กนัดหน้า ศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของกลุ่มดีประจำวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายน 2564 ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมระหว่างอังกฤษพบโครเอเชีย ทีมชาติอังกฤษแกเรต เซาเกตเกมนี้ส่งคีเรน ทริปเปียร์ยืนประจำการเป็นแบ็กซ้ายส่วนในรุกใช้ราฮิม สเตอร์ลิง เมสัน เมาท์ ฟิล โฟเดนคอยตะเกียงสนับสนุนแฮร์รี่ เคนกองหน้าตัวเป้า ส่วนทางด้านโครเอเชียของเทรนเนอร์สลัตโก ดาริชส่งลูก้า โมดริชนำทัพในแดนกลางส่วนในรุกใช้อันเต้ เรบิช อีวาน เปริซิชและอังเดร คามาริช line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเริ่มจากทีมอังกฤษมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดน พิกฟอร์ดฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นคายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ใช้จอห์น สโตน ไทรอน มิง ส่วนมีคีแรน ทริปเปียร์อยู่ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ใช้ดิคอนไรท์และคาวิน ฟิลลิป โดยมีราฮิม สเตอร์ลิง เมสัน เมาท์ ฟิล โฟเดนทำเกมอยู่ด้านหลังแฮร์รี่ เคน ส่วนทางด้านโครเอเชียมาในระบบ 4-1-2-3 โดยมีโดมินิก ริวาโควิชเป็นผู้รักษาประตู ซีเม่ เวอร์ซัตโกฟูลแบ็กฝั่งขวาไดมาโก วีด้าคู่เซนเตอร์แบ็กคู่กับดูเย่ ซาเรจาชาโดยมียอสโก กวาดิโอนเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้าย มิดฟิลด์ตัวรับใช้มาเตโอ โควาซิช โดยมีมาเซโร โบโซวิช กับแอนเต้ เรวิชเล่นร่วมกับลูก้า โมดริชและอีวาน เปริซิช มีอังเดร คามาริชเป็นหน้าเป้า ครึ่งแรกเปิดฉากมา 6 นาทีอังกฤษเกือบได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ฟิล โฟเดนรับบอลจากราฮิม สเตอร์ลิงหลุดเข้าเขตโทษก่อนจะปั่นด้วยซ้ายแต่บอลไปชนเสาไกลกระดอนออกมาทัพสิงโตคำรามครองเกมเหนือกว่าบุกใส่ต่อเนื่องนาทีที่ 9 คาวิน ฟิลิปบอลเร่ด้วยหน้ากรอบเขตโทษโดมินิก ริวาโควิชยังปัดทิ้งเอาไว้ได้ หลังจากนั้นนาทีที่ 26 คีแรน ทริปเปียร์ทุ่มเร็วให้ราฮิม สเตอร์ลิงวิ่งหาที่ว่างแล้วกดด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลแรงเหินข้ามคานไป โครเอเชียเริ่มครองบอลได้มากขึ้นและมาได้จบสกอร์ครั้งแรกจากจังหวะเปิดของซีเม่ ซาวาสกัตโกบอลลอยไปเสาไกลถึงอีวาน เปริซิชได้ซัดด้วยขวาบอลยังเหินข้ามคานไปไกลในนาทีที่ 27 ท้ายครึ่งแรกอังกฤษมาได้ลุ้นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษเยื้องฝั่งซ้ายคีแรน ทริปเปียร์รับหน้าที่ปั่นแต่บอลไปติดกำแพงทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่0-0 ครึ่งหลังเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 57 อังกฤษได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่คาวิน ฟิลลิปแทงทะลุช่องให้ราฮิม สเตอร์ลิงหลุดเดี่ยวก่อนจะยิงสวนตัวโดมินิก ริวาโควิชเข้าประตูไปหลังจากนั้นอังกฤษช่วยได้ลูก 2 แบบน่าเสียดายในนาทีที่ 62 เมสัน เมาท์เปิดจากสุดเส้นหลังไปเสาไกลให้แฮร์รี่ เคนวิ่งมาชาร์จจ่อๆโล่งๆแต่บอลเหินข้ามคานออกไปหลังโดนแนวรับโครเอเชียวิ่งมาบีบกดดันโครเอเชียโต้กลับบ้างได้ลุ้นตามตีเสมอในนาทีที่ 65 แนวรับอังกฤษสกัดบอลไม่ขาดไปเข้าทางปืนของอีวาน เปริซิชกดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลไม่ตรงกรอบ เกมเดินมาถึงนาทีที่ 71 อังกฤษเปลี่ยนผู้เล่นคนแรกส่งมาคัสแรดฟอร์ด ดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแทนฟิลโฟเดน เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม อังกฤษเฉือนเอาชนะโครเอเชีย 1-0 คว้า 3 แต้มแรกขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดี ก่อนมีคิวเจอกับทีมสาธารณรัฐเช็กในค่ำคืนวันอังคารที่ 15 มิถุนายน 2564 ก็เป็นกำลังใจให้กับทัพสิงโตคำรามของพวกเราด้วยนะครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 ในครั้งนี้ ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไป จากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้ด้วยนะครับ